สวัสดีครับ Paul 10x นะครับ Knowledge Sharing นะฮะเช้านี้นะครับ เราจะมาคุยกันถึง Value Circle นะ Value Circle เนี่ยนะครับ ก็คือในเรื่องของการสร้างวงล้อแห่งคุณค่านะฮะ ก็คือการสร้างคุณค่านั่นแหละนะฮะ แต่ผมทำให้เป็นวงล้อโดยการที่นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังวงในสุดนะฮะ ก็คือเรื่องของงาน routine
หอมหัวใหญ่เหรอ
นะครับ อะไรนะฮะ
หัวใหญ่เหรอ
เออ มันเหมือนหัวหอมอ่ะ ด้านในสุดคืองาน routine ถ้าคุณทำนะครับ ผมไล่จากในออกนอกนะ คุณจะไปดีไซน์วงล้อใหม่ก็ได้เป็นนอกเข้าในก็ได้แล้วแต่นะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ แต่วงล้อของผมเนี่ยผมเล่าก่อนว่า ด้านในคือ routine ถ้าคุณไม่ปั่นนะฮะ ถ้าคุณไม่ปั่นโมเมนตัม ถ้าคุณไม่สร้างคุณค่ามากพอเนี่ย มันก็ยังอยู่ใน routine อยู่ในวัฏฏะของการเกิดแก่เจ็บตายอ่ะนะฮะ หมายถึงว่าคุณก็ทำงานเป็นเช้าชามเย็นชามตามเวรตามกรรมไปอ่ะนะครับ คุณก็อยู่ในวงล้อวงใน ซึ่งผมคิดเรียกว่าเป็นวง R คือวง routine นะครับ ก็เหมือนทำงานไปเรื่อยๆอ่ะนะ หัวหน้าไม่สั่งก็ไม่ทำไม่ตรวจอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำงานไปก็หัวหน้าสั่งก็ทำน้อยกว่าที่เขาสั่งอยู่ประมาณ 10% 15%อะไรเงี้ย คือมันไม่ complete แล้วมันก็อยู่ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้เป็นคนที่กลุ่มคนกลุ่มนี้คือกลุ่มมนุษย์ routine เนี่ยนะครับ หรือบางท่านอาจจะบอกว่าเป็นเสมียนเนี่ยนะฮะ อาจารย์วรพัฒน์ท่านจะ refer เสมียน เสมียนไม่ได้เป็นเรื่องลบนะ อย่าเข้าใจผิด เสมียนนี่คือ mindset ครับ mindset ที่มันเป็น routine ที่มันทำไปเรื่อยๆ มาเรียงๆอ่ะไม่ได้ fight อะไรมากในชีวิตนะ อยู่ไปเรื่อยๆ ก็กินเงินเดือนมาขนาดนี้ก็อยู่ได้ก็happy แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้ต้องการสร้าง value ใหม่ๆ ไม่ได้มี challenge ใหม่ๆนะครับ หัวหน้าสั่งงานไปก็อาจจะทำได้ไม่ครบ หรือครบบ้างไม่ครบบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็กลุ่มพวกนี้คือกลุ่มผมไม่รู้ว่าผมไม่อยากสรุปและตัดสินว่ามันคือกลุ่มคนส่วนใหญ่ในองค์กรของคุณหรือเปล่านะครับ ถ้ามันใช่เราจะต้อง transform กลุ่มนี้ให้มาอยู่ในวงกลมที่2นะ วงที่1ข้างในสุดคือพวกมนุษย์ routine นะครับ วงที่2เนี่ยก็คือวงที่เริ่มสร้าง value ละนะฮะขออนุญาตไล่ก่อนนะ วงที่ 3 คือวงที่ trust คืออยู่ในเลเวลของ trust ละนะครับ คือเป็นวงที่เราสามารถไว้เนื้อเชื่อใจได้ พวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นระดับ manager ระดับ senior ละนะ ระดับ supervisor นี่ก็คือพวก value ระดับ operator ก็จะเป็นพวกอะไรฮะ ยังเป็นพวก routine อยู่นะ แล้วก็ในวงที่ 4 ก็คือเรื่องของ royal royal ก็คือวงที่แบบ มองได้สองมุม จะมองว่าเป็น royal ในเชิงของ customer ก็ได้ เป็นลูกค้าที่เป็นกลุ่ม royal ก็ได้ ลูกค้าประจำนะครับ แล้ววงสุดท้ายวงที่ 5 เนี่ยคือวงที่ผมเรียกว่าเป็นแฟนแฟนคลับเป็นแฟนนะฮะ คือเรียกว่าเราเป็น partner ได้เลยนะฮะคือความไว้ใจถ้าพูดถึง value circle เทียบกับองค์กรมองพนักงานแล้ว ถ้าเราอยู่วงที่ 5 วงที่ผมเรียกว่าแฟนเนี่ยนะฮะคือวงที่เรียกว่า มอบหุ้นให้กันเลยขายหุ้นให้กันแล้วล่ะในบริษัทนะครับ
เสริม
ถ้ามองนะในแง่ของลูกค้านะก็คือลูกค้าก็เป็นระดับแฟนคลับ
คืออย่างนี้อุ๊ย ถ้าถึงระดับแฟนแล้วเนี่ย
นะฮะ อ่า
ถึงแม้เราจะมีพลาดนิดหน่อย
ฮะ
เขาก็จะมองข้าม
เขาจะมองข้ามเลยนะถ้าเป็นระดับแฟนกันแล้วเนี่ยพลาดนิดพลาดหน่อยเนี่ย เขาจะมองข้ามนะฮะแต่ถ้าคุณอยู่ในระดับ routine อย่างเงี้ยคุณพลาดปุ๊บเขาเอาคุณออกจากองค์กรเลย นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นต้องถามตัวเองครับว่า คุณเนี่ยอยู่ในวงตอนนี้อยู่ใน position ของคุณเนี่ยตรงไหน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถึงบอกว่าทำยังไงเราถึงจะสร้างคุณค่าให้อยู่อย่างน้อยให้อยู่ในวงที่ 2 นะฮะ วง supervisor หรือวงที่มันมี value เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ในคลิปนี้ผมขออนุญาตแชร์สั้นๆ เรื่องของ value แล้วกันจะสร้าง value ยังไงนะครับหนึ่งการจะสร้าง value เนี่ยไม่ใช่การทักทาย100%อย่างเดียวนะฮะไม่ใช่การชมคนอย่างเดียวนะฮะพวกนั้นก็คือ value ที่เป็นเรียกว่าเป็น basic value การพื้นฐานของการสร้าง value ใจมันต้อง มีความเป็นผู้ให้นะฮะเป็น go giver แล้วก็มี empathize มี compassion อันนี้คือจุดเริ่มต้นของการสร้าง value นะครับแต่ในการสร้าง value ของ professional หรือมืออาชีพแล้วเนี่ยต้องสร้าง value แบบเป็นระบบ นะครับเป็นระบบนะฮะมีเป้าชัดเจนว่า เช้านี้ฉันจะทำ value ในเรื่องอะไรนะฮะบ่ายนี้ฉันจะสร้าง value ในเรื่องอะไร นะครับ แน่นอนครับว่ามันมีเส้นบางๆ ระหว่าง value กับ routine นะฮะหลาย ๆ ท่านก็อาจจะเถียงผมในใจว่าอ้าวแล้วที่กูทำเป็น routine อยู่มันไม่มี value เลยหรือ มันมีครับ แต่ผมอยากจะให้ท่านมองเห็นไงครับว่า ท่านจะต้องทำกระเถิบไปอีกกี่ step หรือต้องมี add on อะไรบ้าง ถึงจะ consider ว่าถึงจะพิจารณาว่ามันคือ value ไงฮะ ถ้าเกิด routine ท่านคือทำ10ใช่ไหมฮะ มันอาจจะมี value ล่ะ สมมุติว่า value มันอาจจะมีข้อ 7 ข้อ 8 ข้อ 9 ข้อ 10 คือ value ล่ะ แต่พอคุณทำไปทำมานั้น value นั้นจะถูกกลืนกลายเป็น routine พอเข้าใจผมพูดไหมฮะ value นั้นจะถูกกลืนกลายเป็น routine เพราะฉะนั้นถ้าเกิด เอายกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่าตอนนี้ routine คุณคือ0ถึง10นะฮะ ถ้าคุณอยากให้มี value อ่ะคุณทำ11 12 สิครับ เนี่ยคือ concept นะฮะ ไม่ใช่คุณทำ1ถึง10ยังไงก็อย่างนั้น1ถึง10อยู่นะครับ มันก็คือ routine ถูกไหมฮะ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณทำ11 12 ได้แล้ว คุณทำ11 12 ได้อย่างต่อเนื่องแล้วนะฮะ นะครับ ไอตัวที่จะกลายมาเป็น value เนี่ยก็ต้องเป็น 13 14 นึกออกไหมครับ พอคุณทำ13 14 อย่างต่อเนื่องสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย อาจจะ 6 เดือนปีหนึ่งผมไม่รู้นะครับ มันก็จะกลายเป็นอะไรฮะ จะกลายเป็น routine เพราะฉะนั้นหลักของ value circle เนี่ยนะฮะหรือ cycle ก็ได้ จะใช้คำไหนความหมายเหมือนกันนะครับ ก็คือคุณต้องปั่น value ของตัวคุณเองปั่นโมเมนตัมที่สร้างพลังใหม่ๆ มาให้ในองค์กร สร้าง value สร้างคุณค่าใหม่ๆ มาให้องค์กรและลูกค้าเนี่ย คุณต้องมีปัญญาปั่น แล้วคุณต้องโชว์ฝีมือโชว์ฟอร์มคุณออกมาว่า โอ้โห คุณกินเงินเดือนขนาดนี้หรือขนาดนั้นเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย อะไรคือ value ใหม่ๆของคุณ หรือคุณเป็นแค่ไอ้มนุษย์เสมียน ใช่ไหมครับ หรือไอ้มนุษย์ routine นะครับ คุณจะยอมให้แบรนด์หรือว่าหน้าที่บอกยี่ห้อของคุณของผมเนี่ยคือมนุษย์ routine หรือเปล่าล่ะนะครับ ถ้าคุณไม่ยอมในใจ คุณไม่ยอมแพ้ คุณเป็นนักสู้นะครับ คุณก็ต้องสู้โดยการใช้พลังของคุณออกไปปั่น ออกไปสร้างคุณค่าใหม่ๆนะครับ จะเล็กจะใหญ่ไม่สำคัญ แต่ต้องใหม่และต้องต่อเนื่องนะฮะสำคัญคือมันต้องมี consistency ทีเนี้ยเรามาคุยกันตรงนี้นิดนึงนะ คุณชุติมาว่า เฮ้ยอย่าไขว่ห้างเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาดูไม่ดี เห็นไหมฮะเนี่ย value แล้วผมบอกน้องน้องเขาว่าอย่านั่งไขว่ห้าง ลูกค้าขับรถผ่านไปผ่านมาดูไม่สุภาพ
อ้าวดิฉันไป
คุณไขว่ไม่เป็นไรคุณไขว่ในรถนี่ อันนั้นเขาไขว่
ไม่อยู่มะละกอ
ข้างนอก โอเคนะครับ ทีนี้ผมอยากจะแชร์นิดนึงก่อนที่จะจบคลิปนี้นะ คลิปนี้ประมาณ 10 นาทีกว่าๆแล้ว คุณชุติมาแชร์ value นิดนึงว่าอะไรคือ value ที่สำคัญแล้วที่เราจะต้องทำนะครับ
หลักๆเนาะถ้าสมมติว่าอยู่ทำงานในองค์กรมันก็คือทำเกินหน้าที่
ทำเกินหน้าที่แน่นอน
คือ
ใครไปทำเท่าหน้าที่
ทำแล้วมันเป็น ใช่ทำแล้วมันเป็นการช่วยเหลือคนอื่นก็ได้ทำแล้วมันเป็นการทำให้คนรู้สึกดีก็ได้คือในด้านความรู้สึกก็ได้ในด้านของเนื้องานก็ได้
ครับ
ค่ะ อะไรอีกคะแล้วก็การทำเขาเรียกว่าอะไรการมี mindset เท่าแก่ทำในสิ่งที่
Mindset เถ้าแก่มันถึงมี value
ทำในสิ่งที่หัวหน้าไม่ต้องสั่ง คน
อ่าฮะ
ทำในสิ่งที่คนอื่นเขามองไม่เห็นแต่เรามองเห็นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ไม่ต้องสั่งหัวหน้าไม่ต้องสั่ง นะครับนะฮะโอเค ทีนี้ถ้าเราจะทำเป็นระบบเนี่ย มันก็ต้องกลับมาที่คำว่า triad นะฮะ triad เนี่ยคือ OKR ของผมเลยแหละ triad ก็คือ train round improvement นะครับ audit แล้วก็อะไรฮะdialogue เนี่ยคือ value นี่คือ core value ของฝ่ายบริหารสำหรับตัวผมนะฮะ ก็คือจะต้องมีไอ้5ตัวนี้ไอ้ triad เนี่ยหมุนปั่นเป็นตัว tools ในการใช้ปั่นพลัง เป็นตัว value ในการใช้ปั่นพลังองค์กร หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ อย่างวันนี้บ่ายนี้เราก็จะมี workshop Sense of Sales นะฮะที่เราคุยกันว่าเราจะมีการทำอะไรฮะ re-recruitment เพราะใครที่เข้ามาในเวิร์กช็อปเนี้ยก็จะต้องขายตัวเองอย่างสุดๆ ก็จะต้องรีด รีดความเจ๋ง รีดรอเรือสระอีดอเด็กนะฮะรีดมันออกมาความเจ๋งของตัวเองมีอะไร เพื่อที่จะมาสมัครงานใหม่ นะครับ ในยุค new normal เนาะตอนนี้คนตกงานในเมืองไทยโดยประมาณ 8.4 ล้านคน ทำไมเขาต้องเลือกคุณ รวมถึงตัวผมด้วยนะ ไม่ได้บอกว่า เฮ้ย คนเขาจะต้องจ้างผมไม่ใช่ นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีดีถูกไหม เพราะฉะนั้นอะไรคือ strength อะไรคือจุดขายของคุณ อะไรคือ value ของคุณ เอามาคุยกันครับบ่ายนี้ นี่คือ part ของ training เพราะฉะนั้น training เนี่ยต้องมีตลอดเวลานะครับ องค์กรไหนอยากพัฒนาเนี่ยต้องพยายามสร้างbuild นะฮะหรือสรรหาเทรนเนอร์เก่งๆมา แต่ถ้าองค์กรของเรามีเทรนเนอร์ที่มี skill ของเทรนเนอร์นะครับ หรือว่า built in skill ของฝ่ายบริหาร หรือฝ่ายที่เขาสามารถที่จะ train ได้ฝ่าย HRD อะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะดี มันก็จะประหยัดไปได้หลายสตังค์นะ <laughs> ถ้าจ้างมาทีวันนะถ้าจ้างผมทีวันมันก็20,000นะ อย่างเนื้อหาที่ผมทำกันอยู่นะ แบบเข้ามา in house อย่างเงี้ยนะ อันนี้เช็คราคาดูได้นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นคุณชุติมามี value อะไรอีกไหมฮะ Morning brief คือ value ไหมฮะ
อ๋ออันนี้จะพูดถึงกิจกรรมเลยใช่ไหม
value คือกิจกรรม
อ๋อราวไงราว
ซึ่ งมันคือฝังอยู่ใน routine นะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
อย่าคิดว่า value มันคืออะไรใหม่ ๆ เสมอไป ถูกมันคืออะไรใหม่ ๆ แต่มันอยู่ใน schedule หรือว่าตารางที่เป็น routine
เนื้อหาใน Morning Brief นะคะ
เนื้อหามันนะต้องใหม่ เพราะนั่นคือ value นะครับ อันนี้คือ value แต่อย่าลืมว่าผมกำลังฝากว่าให้คุณผู้ชมไปคิดต่อแล้วกันนะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ถ้าคุณงงคุณก็ลองคิดไปเรื่อยๆ คุยกับคนนู้นคนนี้คนนั้นนะครับ ไปเรื่อยๆ คุยกับคนที่เขาเก่งกว่าคุณ
จิตอาสาก็คือ value
จิตอาสาก็คือ value นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วถ้าจะพูดอีกในนัยยะหนึ่งนะคุณชุติมา ไอ้ value กับ routine เนี่ยมันคือ mindset รู้ป่ะ มันคือ mindset รู้ป่ะ มันคือวิธีคิด ถ้าคุณคิดแบบ routine เนี่ย คุณก็มี mindset เป็น fix mindset ไง
คือ routine เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะคิด ทำงานให้มันเท่ากับเงินเดือนที่ได้รับอะ
โอ้ย จะเอาอะไรนักหนาก็ได้เงินเดือนแค่นี้ก็ทำแค่นี้
แต่ถ้าเริ่มคิดถึง value ก็ไม่สนเรื่องเงินละ
ไม่เกี่ยวละ
สนเรื่องประสิทธิภาพสนเรื่องมันความมันในการทำงานความสนุก
ความสนุกคุณค่า
ค่ะ
productivity ที่จะได้
ใช่
จากคนอย่างกูใช่ไหมฮะ จากคนอย่างท่าน จากคนอย่างผม จากคนอย่างคุณเนี่ย คุณเนี่ยสร้าง productivity เท่าไหร่ ใช่ไหมไม่ใช่ไปคิดว่าก็กูเงินเดือนแค่นี้ก็เอาแค่นี้ อย่างเงี้ยมันคือมนุษย์ที่เรียกว่ามนุษย์เสมียนหรือมนุษย์ routine ซึ่งจริงๆทั้งหมดทั้งหลายเนี่ย มัน come down to the mindset ก็คือวิธีคิดนั่นเองถูกป่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณเป็นมนุษย์ value มนุษย์ trust มนุษย์ loyal หรือมนุษย์แฟนเนี่ยนะฮะ คือ up level ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ตรงนี้นั้นคุณก็จะมี growth mindset นะแต่ถ้าคุณจะเป็นระดับ royal ได้ระดับสูงๆ royal หรือแฟนนะคุณชุติมาผมเสริมนิดนึงก่อนจบคลิปนี้นะ
ค่ะ
ก็คือคุณต้องมียุทธศาสตร์ละ strategic คุณต้องมี strategic tactics คุณจะไม่มีแต่ growth mindset กับเทคนิคอย่างเดียวคุณไม่รอด
ไม่งั้นมันจะมีต้องมีความต่อเนื่องเข้ามาต้องมีเครดิตเข้ามาอะไรเยอะแยะ
อือฮึ
ถึงจะเป็นระดับแฟนได้
สุดท้ายนะ ไม่ใช่มีแค่ strategic อะไรคำเท่ๆพวกนี้นะฮะ มันคือยุทธศาสตร์แล้วแหละ growth mindset strategic ไม่พอ ต้องมีอะไรอีกคุณชุติมาตอบผมให้ชื่นใจนิดนึงดิ
อะไรคะ
มันต้องมี resilience มันต้องมี resiliency คือล้ม คือกัดไม่ปล่อยอ่ะ ล้มแล้วลุก ล้มแล้วลุก ล้มแล้วลุกอ่ะ failure is learning อ่ะ fail ก็ไม่เป็นไรอ่ะ แล้วก็ fail เรื่อยๆ แล้วก็ dare to fail หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไอ้วงล้อตรงนี้มันจะทำให้มันเกิด value ที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยที่มันไม่หยุดยั้ง
ค่ะ
นะฮะ ยกตัวอย่างสุดท้ายนะฮะ อย่างสมมุติเราทำระบบอะไรไปสักอย่างระบบหนึ่งแล้วเกิดจู่ๆเนี่ยมันมีแรงต่อต้านมาในองค์กร ถามว่าเราสนใจไหมฮะ เราต้องพิจารณานะฮะว่าแรงต่อต้านนั้นน่ะมันเป็นจริงหรือเปล่า
ค่ะ
นึกออกไหมฮะ แต่ถ้ามันเป็นแรงต่อต้านเนื่องจากพนักงานบางกลุ่มขี้เกียจอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้ครับ อันนี้คุณต้องใช้หลักของ resiliency
ค่ะ
เนาะคือคุณจะต้องปั่นไปเรื่อยๆอ่ะ เพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วคุณทำอะไรก็ช่าง มีคนต่อต้านแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมขออนุญาตฝากคุณผู้ชมลองไปคิดดู แล้วลองไป list ออกมา 10x อะไรคือ value 10x ของคุณที่จะสร้างให้กับองค์กรนะครับ ในเดือนนี้ก็ได้ อะไรคือ 10x ของคุณที่จะสร้างให้กับตัวคุณเอง นะครับ อะไรคือ value 10x ของคุณที่จะสร้างให้กับลูกค้าครับ และอะไรคือ 10x ของคุณที่จะสร้างให้กับ สังคมบ้าง ลองไปคิดเล่น ๆ ดู เป็นโจทย์เล่น ๆ ดูนะครับ ทุกอย่างมันต้อง start with why มันต้องเริ่มจากการตั้งคำถามเล่น ๆ ไปก่อน ไม่มีถูกไม่มีผิด แล้วเราก็ลองดูว่าไอ้ตัวไหนอะทำได้วันนี้เลย ไอ้ตัวไหนอะทำได้ในอาทิตย์หนึ่ง น่าจะทำได้ น่าจะเตรียมตัวแล้วพร้อม ไอ้ตัวไหนเนี่ยต้องใช้เวลาเดือนหนึ่งในการเตรียมตัวทำก็ไม่เป็นไรนะคุณชุติมา ไอ้ตัวไหนต้องเป็นปีเราก็มาไล่ดู timing ของแต่ละตัวนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอฝากคลิปนี้นะฮะ สั้นๆ เนื้อหาผมว่ากระชับแล้วก็มีประโยชน์นะครับ ลองไปพิจารณาดูว่าอะไรคือ value 10x ของคุณครับ สวัสดีครับ